สวัสดีครับ พบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผม วันนี้ของเข้านะครับผม ก็จะมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับผมเนาะ ก็ จะห่างหายไป <laughs> พักใหญ่ๆเนาะครับผม น้องต้องกราบขออภัยเนาะ บางทีก็หาพระ ช่วงนี้น้องกำลัง สะสมทรัพย์เพื่อ ร่วม ทำบุญเนาะ หล่อพระ ประธานนะในโบสถ์เนาะ น่า น่าจะใช่เนาะครับ ของหลวงพ่อไฉนเนาะครับผม ที่วัดสังขปรีดีเนาะ วัดใหม่ของหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อเพิ่งตั้งวัดนี้มาประมาณปีหก หกหนึ่งหกสองเนี่ยมั้งครับ หกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยครับ ประมาณนี้เนาะ น้องก็จำไม่ได้ ถ้าใครมีข้อมูลก็ แนะนำเข้ามาได้เนาะครับผมเนาะ ไม่ว่ากันเนาะครับผม เพราะว่าความรู้ บางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะผิดพลาดนะครับผมเนาะ น้องยินดีน้อมรับนะครับผม เพราะว่าเราต้องเอาความ ข้อเท็จจริงเนาะมาคุยกันเนาะครับผม <laughs> เพราะว่ามันถึงจะ อันนี้กันเนาะครับผมเนาะ เราจะไม่ มัวตัวไปนะครับผม อันไหนถ้าน้องผิดพลาดน้องก็กราบขออภัยเนาะครับผม อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเนาะครับผม เนาะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเนาะ กล่องใหญ่ <laughs> เอาเข้ากล่องไม่ได้เนาะ กล่องใหญ่ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ น้องเนาะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณเนาะพี่ๆทุกท่านครับผมเนาะที่เป็นสปอนเซอร์ให้ผมเนาะ ก็ พี่ๆทุกคนเนาะที่กันนี่ที่กดติดตามผมเนาะ ก็เปรียบเสมือน เอฟ ซี เปรียบเสมือน ผู้สนับสนุนผมนะครับผม เป็นกำลังใจผมเนาะครับผมเนาะ <laughs> น้องก็ก็ยังผู้ติดผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะครับผมเนาะ สามร้อยกว่าคนเนาะครับผม ต้องกราบขอบพระคุณทั้งสามร้อยกว่าคนเนาะที่ติดตามผมเนาะครับผมเนาะ ก็ ถ้าใครเข้ามาดูใหม่ ผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้น้องเนาะครับผม เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะ กระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนเผื่อน้องมีของใหม่ๆถูกๆมาให้พี่ได้ชมได้แบ่งกันบูชาเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็น้องก็จะขอฝากเบอร์โทรเนาะครับผมเนาะ ถ้าใคร อยากติดต่อน้องอันนี้เบอร์เบอร์โทรหรือค้นหาเบอร์โทรในไลน์นี่เอาเบอร์นี้ไปค้นหาเลยครับในไลน์แล้วก็จะขึ้นของน้องมาเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็โอ้ต้องกลับขอไป <laughs> อันนี้ก็จะเป็น เลขที่บัญชีน้องเนาะเลขเดียวเท่านั้นเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เวลาติดต่อน้องเนาะหรือนอกเหนือจากนี้ก็ลองโทรมาเนาะหรือลองโทรมาเวลาไหนก็ได้เนาะบางทีเวลาไม่ตรงกัน ถ้าน้องไม่ได้รับสายยังไงก็น้องก็กราบขออภัยเนาะครับผมเนาะ อันนี้เราก็มาแกะกล่องกัน อันนี้ก็ของก็บางอย่างก็พระหลักร้อยเนาะครับผมเนาะก็ถ้าใครสนใจก็ทักมาก็หลักๆ ก็จะมีของ หลวงพ่อไฉนนะครับผม หลวงพ่อไฉนเนาะก็รับประกันแท้ครับผมเนาะ หรือหลวงพ่ออื่นที่น้องเคยลงเนาะถ้าอัน อันไหนน้องไม่แน่ใจน้องก็ น้องก็ต้องกราบขออภัยเนาะครับผมเนาะน้องต้องกราบขออภัย เรื่องรับประกันเนาะครับผมแต่ว่า น้องพยายามเอาแหล่งที่มา ที่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าเหมือนหลวงปู่แพ้วอย่างเงี้ยเนาะน้องก็เอามาแหล่งที่มาที่ ที่ถูกต้องที่เขาเป็นสายหลวงปู่แพ้วโดยตรงนะครับผมเพราะว่าน้องจะไม่เอาแบบแหล่งที่มาแบบมั่วตัวอะไรเงี้ยเนาะ ตาม สื่อต่างๆอันนี้น้องจะเอามาจากในกลุ่มเนาะ น้องจะเอามาจากในกลุ่มในอันนี้โดยตรงเลย เพราะว่าเขาจะรับประกันให้ผมแท้ด้วยเนาะครับผมเนาะแล้วผมก็จะมารับประกันให้พี่ๆด้วย โอ้อันนี้ เป็นหลวงปู่มหาศิลาเนาะ สิริจันโทเนาะที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะปีหกสี่นะครับวันเกิดท่าน สิบสี่ตุลาเนาะอันนี้วันเขาเรียกว่าวันวันอะไรนะถ้า ถ้าตาม เขาเรียกว่าสรรพนามติ <laughs> เอาตรงๆเนาะแบบบ้านๆแล้วก็วันเกิดท่านเนาะครับผม <laughs> วันคล้ายวันเกิดท่านเนาะ สิบสี่ตุลา สองห้า หกสี่นะครับผมอายุครบเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ ทองระฆังเนาะครับผมข้างหลังจะเป็นหนุมานเก้าคดเนาะ ครับผม ก็ราคายังไม่สูงนะครับผม นี่ครับ หนุมานเก้าคด นี่ครับอันนี้ก็รับประกันแท้เนาะครับผมมีโค้ดมี number นี่ยิงเลเซอร์นี่ครับของปลอมคงคงยิงแบบนี้ไม่ได้เนาะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ทับห้าเก้านี่น้องก็ไม่แน่ใจเนาะทับอะไรอันนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าโคด หางเก้าโคดเนาะครับผม ซึ่งเหรียญแบบนี้น้องก็ไม่ไม่เคยเห็นเนาะว่าเกจิอาจารย์ท่านอื่นอาจจะมีเนาะครับผมแต่น้องน้องไม่ได้ศึกษาเนาะครับผมเนาะว่าท่านไหนมีเนาะแต่ว่าสำหรับน้องน้องไม่เคยเห็นเนาะ อันนี้น้องอยากแกะซีลเพราะกล้องส่องน้องไม่ ไม่ได้มาตรฐานอันนี้ก็ตอกโค้ดครับผม ตอกโค้ดเนาะมีหมายเลขมี number กำกับเนาะครับผมเนาะ นี่ครับอันนี้สวยๆเนาะเดิมๆมาจากวัดเนาะยังไม่ผ่านการใช้เนาะจมูกก็เต็มนะครับผม เส้นรายละเอียดนะครับผมเนาะ เส้นเกศาท่านเนาะ แม้แต่ เขาเรียกว่าอะไรดวงตาท่านเนาะครับผม อาจจะเลี่ยมไฟเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> มันเลี่ยมไฟมันเลี่ยมไฟนี่ครับเนาะ ถ้าพี่ๆท่านไหน สนใจ หรือสงสัยอะไรก็ทักมาคุยกันได้เนาะครับผมเนาะคุยไลน์คุยโทรศัพท์ก็ได้เนาะครับผมโทรมาคุยกัน <coughs> ตามที่เบอร์ที่น้องให้เนาะครับผม ตัวหนังสือชัดเจนนะครับผมเนาะ นี่ครับรายละเอียด ของพระขอบตัด ขอบตัดก็คมกริบเนาะเขาเรียกว่าตัดทีเดียวขาดเลยใช่ไหมครับผม เนาะ คมเนาะ น้องก็ไม่อยากไม่อยากแกะซีลดีกว่าเนาะ <laughs> แกะซีลไปเดี๋ยวโดนมือโดนเป็นรอยนิ้วมือนะครับผมเนาะ เราดูนี่ครับเนื้อตึงๆนะครับผม เนื้อตึงๆนี่ครับโคตรนี่ต้องยิงแบบนี้เลเซอร์ครับผมเนาะโอ้เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเลยครับ เป็นจุดไข่ปลานะครับถ้าซูมดีๆเนาะ เนาะอันนี้น้องซูมได้แค่นี้ครับผม <coughs> นี่ครับแม้แต่นิ้ว มือนิ้วเท้าของหนุมานก็มีครบครับผมพระขันเขาเรียกว่าอะไรอาวุธของ หนุมานเนาะครับผมก็มีครบครับผมเนาะซึ่งเป็นยันอีกตัวหนึ่งของหลวงปู่ยันอีกองค์หนึ่งอีกอะไรเขาเรียกว่าอะไรเนาะ <laughs> ของหลวงปู่ มหาศิลาเนาะท่านจะมีผ้ายันผืนใหญ่ๆเนาะ ผืนใหญ่ๆ ท่านที่ท่านเคยเขียนไว้นะครับผม อันนี้หนุมานเก้าโคตรเนาะ เห็นเขาว่าถ้าหนุมาน หลายๆคนนี้ถ้าว่าสักไปถ้าเอาไม่อยู่ก็ เห็นเขาว่าแรงอยู่นะครับเขาว่าแน่ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะถ้า ถ้าคนเขาสักเนาะ เห็นเขาว่ากันนะอันนี้น้องก็ไม่ไม่ทราบรายละเอียดเนาะครับผม เนาะอันนี้ถ้าใครสนใจก็ทักมาครับผมเนาะสุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณครับ